แก้วพี่น้องเอ้ย ขาวจนพูนว่ามันฟอกมาเอารอด <laughs> งามคักงามแน่ สาดพี่น้องเอ้ยครับ เจ้าขายจังไดล่ะครับนี่ โอ้ นะครับ
เขาเห็นคนไปบอกดอก คั่นน่ะเห็นคนหิ้วไป
ครับ มึงดู
เห็นคนหิ้วไป
ปลาแคลเซียม แคลเซียมนะครับ พี่น้อง
จ้ะ แม่น
นั่นครับ แคลเซียมนะครับ ปลาพวกนี้นะครับ
โลเดียว
โอ้ ครับ โอ้ โต โต ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ไอ้ปลานะครับ ขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆ เลยพี่น้องนะครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาตลาดนะครับ ตลาดเช้าตลาดสดของอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมนะครับ เอาสุขสบายมั่นเสมอมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย อดสะเว้านำคนผู้ฮ้ายซ้ำพ้อผู้เพิ่นดี ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกท่านที่ท่านรับชมช่อง damrong Chanal98 ก่อนอื่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตามนะครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดนะครับ ซึ่งเป็นตลาดสดอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชม มาหามาเที่ยวนำกันนะครับ มาเลาะนำกันดูมื้อนี้ ว่าเพิ่นสิมีหยังขายนะครับท่านผู้ชมนะครับ แก้วพี่น้องเอ้ย ขาวจนพูนว่ามันฟอกมาเอารอด <laughs> งามคักงามแน่ สาดพี่น้องเอ้ยครับ เจ้าขายจังไดล่ะครับนี่ โอ้ นะครับ
เขาเห็นคนไปบอกดอก คั่นน่ะเห็นคนหิ้วไป
ครับ มึงดู
เห็นคนหิ้วไป
ปลาแคลเซียม แคลเซียมนะครับ พี่น้อง
จ้ะ แม่น
นั่นครับ แคลเซียมนะครับ ปลาพวกนี้นะครับ
โลเดียว
โอ้ ครับ โอ้ โต โต ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ไอ้ปลานะครับ ขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆ เลยพี่น้องนะครับ ครับ ปลานะครับ พี่น้องนะครับ ปลา ปลานะครับ ปลา ปลานะครับ ห้วยตามฮ่องนะครับ สายบัวนะครับ สายบัว สายไป สายใจนะครับ ครับ อ้าว ส้มผักพี่น้อง ส้มผัก อ้าว ส้มผัก ไผสิซื้อก็กอดอันนี้ไว้ก็ได้เนี่ย กันลม <laughs> ส้มผักพี่น้องนะครับ ส้มผักแซ่บๆ นะครับ ตลาดอำเภอกุมภวาปีนะท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดอำเภอกุมภวานะครับ เป็นตลาดสดเพิ่นนะครับ อ๋อ นะครับ หลายพืชผลทางการเกษตรหลาย บ่ว่าอยู่ตลาดใดนะท่านผู้ชมนะครับ อ้าว ครับ กองละ 20 พี่น้อง กองละ 20 นะครับ ให้เรา 20 บาทก็ได้ เราขายเก่านั่นละ <laughs> ครับ ครับ เป็นตลาดสดบ่ได้ท่านพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดอำเภอกุมภวาปีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับ อำเภอกุมภวาปีนะครับ ครับ หลายครับ เพราะว่าจะเป็นอาหารการกินอาหารนะครับ อาหารสดอาหารแห้งพืชผลทางการเกษตรนะครับ เพียบคือกันนะครับ ตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ขายโดนละบ่ ขายโดนละเนาะครับ ครับ ตลาดนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนะครับ อำเภอกุมภวาปีนะครับ มื้อนี้นะ ดำรง ชาแนล98 นะครับ มาตามคำเรียกร้องเด้อครับ ท่านเอฟซีนะครับ ที่คอมเมนต์ไปว่าให้มาถ่ายอำเภอกุมภวาแน่นะครับ มื้อนี้มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ แม่ค้ากะหวานหวาน ของกะหวานหวานครับ ขายดีปะ พอได้ได้อยู่เนาะ ไปเรื่อยๆ เนาะ เอาไปเรื่อยๆ นะครับเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ขายดีขายดีนะครับ อันนี้ก็ผักพื้นบ้านเฮานี่ปลอดสารพิษครับ ผักหนอกพี่น้องนะครับ ผักหนอก ผักหนอก กำลังขูดอยู่ก็มีเนาะไว้ เออ เห็ดก็มีนะครับ อันนี้แม่นอีหยังแน่ล่ะนี่
คะน้า
อ๋อ ผักคะน้า อันนี้แม่นหยัง
นี่ผักขี้เหล็ก
อุจจาระเหล็กพี่น้องนะครับ ฟักทองอ่อนๆ นะครับ อ่อนๆ พี่น้องนะครับ ที่ตลาดอำเภอกุมภวาปีนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ อันนี้บักถั่ว มาเท่าไหร่ล่ะคุณยายครับ มาละ 10 บาทนะครับ
แม่นเพิ่นเอิ้นหยังก่อนหน้านี่
ครับ ปลาตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ ครับ ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่พี่น้อง ครับ เอาคั่วแล้วก็มีครับ ปลานิลครับพี่น้อง คั่วแล้วก็มี คั่วแล้วก็มีครับ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ ปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปลาครับพี่น้องนะครับ เพิ่นคั่วให้เราเรียบร้อยนะครับ ปลานะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ตลาดอำเภอกุมภวาปีเด้อท่านผู้ชมนะครับ ปลานะครับ ปลาไหลพี่น้อง เนี่ยตัวใหญ่ อุ้ย กบจังได๋มาเหลืองงามแท้นะครับ เหลืองไอ้หุ้ยยกกบพี่น้อง ปลาดุกครับ เริ่มเลยครับ ปลาดุก ครับ ปลาแดกคือเห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ด ครับ เออ ครับ ปลาแดกคือเห็ดกับแม่ค้าครับ คือเห็ดกับแม่ค้าครับ เห็ดกับแม่ค้าครับ หอยจูบพี่น้อง หอยขมครับ หอยบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับ ครับ ผักเพิ่นปลูกเองขายเอง ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ปลูกเองขายเองนะครับ ครับ หอยขมมีพี่น้องครับ หอยครับ หอยบ้านเฮาเด้อครับ หอยจูบนะครับ ครับ ปลูกเองขายเอง ปลูกเองขายเองนะครับ ปลูกเองขายเอง มาขายประจำอยู่บ่ครับ ขายประจำเนาะ ครับ เพิ่นมาขายประจำเด้อท่านผู้ชมนะครับ คุณอาเรามาขายประจำนะครับ ที่อำเภอกุมภวาปีนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ มื้อนี้ดำรง ชาแนล98 พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดนะครับ ที่ตลาดอำเภอกุมภวาปีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มาตามคำเรียกร้องของเอฟซี เพิ่นอยากให้มาถ่ายครับ มาแล้วครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาแล้วนะครับ ครับ อำเภอกุมภวาปีนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ เอาปลานะครับพี่น้อง ปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ของบ้านเฮาพี่น้องนะครับ ยืนปลาแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ เป็นๆ ครับ ไต่ยัวๆ อยู่บาดนี่แมงจีซอนพี่น้อง ไต่ยัวๆ ยัวๆ อยู่เลยบาดนี่ครับ แมงจีซอน แมงจีซอนพี่น้องนะครับ
ขายดี
ขายดีปานหยังว่าแต่มีผู้ซื้อ แม่น ครับ บั้งเท่าไหร่ล่ะ
บั้งละ 20
โอ้ย บั้งละ 20 บาทนะครับ กุมภวาปีนะครับ บั้งข้าวหลามเพิ่นมีขายตามถนนเยอะแยะอยู่เลยครับ หลาย อันนี้พืชผลทางการเกษตรของเฮานะครับ พี่น้องนะครับ ครับ อันนี้ปลอดสารพิษแท้เลยนะครับ นี่ ดอกแคนะครับ ดอกแค ดอกแค เอาปลาดุกก็มีพี่น้อง เอาผักครับ กองเท่าไหร่ผักเจ้านี่
10 บาท
10 บาทพี่น้อง โอ้ย พืชผลทางการเกษตรซุมื้อนี้จะมันถืกคักพี่น้องเลยนะครับ อ้าว ที่เพิ่นแพร่ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ปลานี่นะครับ ซื้อไปเฮ็ดกินได้เลยนะครับ อันนี้ก็ปลาตามท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาพี่น้องนะครับ เพิ่นเอามาเนี่ยครับนี่ ปลาถืกลอบว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นไปใส่ไปดักลอบจากไทยมาครับนะครับ ปลาบ้านเฮาพี่น้องนะครับ เห็ดพี่น้อง ครับ เห็ดก็ยังมีอยู่มีกินอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เห็ด เห็ด เห็ดครับท่านผู้ชมนะครับ ขาดบ่ได้คือหน้าหักคองามปลาทูพี่น้อง ปลาทู ปลาทู ปลาทูนะครับ นึ่งเองบ่ครับ ครับ เพิ่นนึ่งเองนะครับเด้อครับ นึ่งเองนะครับ มาขายประจำอยู่เนาะ อ๋อครับ ปลาทูนะครับ เพิ่นนึ่งมาเองนะครับ ตลาดนะครับ ของกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่อง damrong Chanal98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดกุมภวานะครับ ครับ หมูท่านผู้ชมนะครับ โอ้ ใส่ใหญ่ใส่เงานะครับ ใส่ใหญ่ๆ ยาวๆ ครับ เอาสุกแล้วก็มี แม่นบ่นี่ ครับ สุกแล้วก็มีครับ สุกแล้วก็มีครับ เพิ่นทอดมาให้เรียบร้อยนะครับ สุกแล้วครับนี่ คุณยายนะเอามาขายนะครับ คุณจรัญนะครับ ก็เฮ็ดน้ำมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ น้ำยานางครับ
มีพร้อม
มีพร้อมเรียบร้อยเลย ครับ เจ้าขายจานเท่าไหร่ล่ะคุณยายนี่
สามจาน 50
สามจาน 50 บาทพี่น้องเอ้ยครับ จานละ 20 บาทนะครับ อุจจาระเหล็กนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับ ของปลูกเองขายเองก็มีพี่น้องนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ ตลาดกุมภวาเด้อท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย ปลาเสี่ยมพี่น้อง ปลาเสี่ยมนะครับ จานละ 100 เห็นบ่ โอ้ยครับ จานละ 100 ครับ พอซื้อก็เล่ากินนะครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสี่ยมครับ มีฮอดปลาเสี่ยม มีฮอดกบหงายครับเนี่ย กบหงายก็มี กบหงายก็มีครับ ครับ ปลาเสี่ยมก็มี กบหงายก็มีพี่น้องนะครับ เอาดักแด้ แด้ดักก็มีนะท่านผู้ชมนี่ครับ ดักแด้ ดักแด้ครับ เอาเทา เทาพี่น้องครับ เทา ถุงละ 20 บาทนะครับ ถุงละ 20 บาทนะครับ เทานะครับ สามถุง 50 บาทพี่น้องนะครับ เจ้า โอ้ ครับ บ้านอยู่ไสนะครับแม่
บ้านอยู่ดอนแก้ว
บ้านอยู่ดอนแก้วเนาะ โอ้ย เอาขายดิบขายดีนะครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะนะครับ ตลาดสดอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ของอยู่ของกินพืชผลทางการเกษตรนะครับ มีครบนะครับ เป็นนี่เรียบเลยนะครับ ครับ กุ้ง 50 บาท กุ้งเต้น กุ้งสดๆ พี่น้อง นี่ปลาซิวก็มีนี่ครับ นี่ปลาซิวนะครับ จานเท่าไหร่ปลาซิวเจ้าครับ
20 สามจาน
จานละ 20 บาท สามจาน สามจาน 50 บาทนะครับ นะครับ กุ้งนะครับพี่น้อง ครับ กุ้งสดๆ พี่น้องนะครับ กุ้งเต้นกุ้งสดๆ เลยครับ ครับ กุ้งสดๆ เลย กุ้งสดๆ เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ อ๋อ นี่พืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะ พืชผลทางการเกษตรซุมื้อนี้ถืกครับ ผักกะเดานะครับ ลวกมาแล้วแม่นบ่ครับ อ๋อ ลวกมาแล้วครับพี่น้องครับ ผักกะเดานะครับ พอดีแล้วก็ป่นกุ้งนี่ครับ ใกล้กันเลยเลยครับนี่
ก้อยกุ้ง
พอดีก็ก้อยกุ้งนะครับ กินกับหยังก็แซ่บผักกะเดานะครับ จะไปกินกับข้าวละซองก็แซ่บ มันบ่ถืกกันกับข้าวละซองนะครับ ครับ ผมนะครับ ดำรง ชาแนล98 นะครับ มีผู้เอฟซีเฮานะครับ บอกให้มาถ่ายให้ เอา มื้อนี้ผมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับ ครับ ตลาดอำเภอกุมภวาปีนะครับ ผมได้มาถ่ายให้แล้วเด้อพี่น้องนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ครับ ครับ มาแล้วนะแล้วครับ อำเภอกุมภวาปีนะครับ ท่านพี่น้องนะครับ โอ้ ของอยู่ของกินมากมายก่ายกอง บ่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งนะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับ นะครับ หามาตามธรรมชาติก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับ กุมภวาพี่น้องนะครับ มื้อนี้ดำรง ชาแนล98 ได้มาแล้วครับ มาครับ มาเลาะตลาดนะครับ ตลาดอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับ พืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะครับ นะครับ ขายดีขายดีนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ของอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ มื้อนี้ดำรง ชาแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะอำเภอกุมภวาปีนะครับ ตลาดสดเพิ่นนะครับ โอ้ ก็หลายนะครับ ของขายนะครับ โดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ที่กุมภวานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ตลาดสดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาแดดเดียวพี่น้อง ปลาแดดเดียว อันนี้ผักกะแยง คืองามแท้ งามเนาะ ผักกะแยงแหม ครับ ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียว ครับ ครับ ผักขี้เหล็กนะครับ ผักจะบาทเท่าไหร่ครับนี่
10 บาท
10 บาท โอ้ย พี่น้องนี่มันถืกนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ ถืกคักถืกแน่นะครับ แก้วพี่น้องเอ้ย ขาวจนพูนว่ามันฟอกมาเอารอด <laughs> งามคักงามแน่ สาดพี่น้องเอ้ยครับ เจ้าขายจังไดล่ะครับนี่ โอ้ นะครับ
บ่เห็นมันไปบอกดอก ขนาดเห็นคนหิ้วไป
ครับ มึงดู
เห็นคนหิ้วไป
ปลาแคลเซียม แคลเซียมนะครับ พี่น้อง
จ้ะ แม่น
นั่นครับ แคลเซียมนะครับ ปลาพวกนี้นะครับ
โลเดียว
โอ้ ครับ โอ้ โทษ โทษ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ไอ้ปลานะครับ ขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆ เลยพี่น้องนะครับ ครับ ห้วยตามฮ่องนะครับ สายบัวนะครับ สายบัว สายไป สายใจนะครับ ครับ อ้าว ส้มผักพี่น้อง ส้มผัก อ้าว ส้มผัก ไผสิซื้อก็กอดอันนี้ไว้ก็ได้เนี่ย กันลม <laughs> ส้มผักพี่น้องนะครับ ส้มผักแซ่บๆ นะครับ ตลาดอำเภอกุมภวาปีนะท่านผู้ชมนะครับ มาเลาะตลาดอำเภอกุมภวานะครับ นะครับ เป็นตลาดสดเพิ่นนะครับ อ๋อ นะครับ หลายพืชผลทางการเกษตรหลาย บ่ว่าจะตลาดใดนะท่านผู้ชมนะครับ อ้าว ครับ กองละ 20 พี่น้อง กองละ 20 นะครับ ให้เรา 20 บาทก็ได้ เราขายเก่านั่นละ <laughs> ครับ ครับ เป็นตลาดสดบ่ได้ท่านพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมพาพี่น้องนะครับ มาเลาะตลาดอำเภอกุมภวาปีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับ อำเภอกุมภวาปีนะครับ ครับ หลายครับ เพราะว่าจะเป็นอาหารการกินอาหารนะครับ อาหารสดอาหารแห้งพืชผลทางการเกษตรนะครับ เพียบคือกันนะครับ ตลาดนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้อย่างแน่ล่ะครับ ส้มผัก
ส้มผัก 5 บาทค่ะ
ครับ 5 บาท
บรอกโคลี
คนครับ โอ้ ครับ
ฟักทอง
คุณย่าเรามาขายฟักทองก็มีพี่น้องนะครับ
มะยมดองก็มีค่ะ
บักยมดองก็มีครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตลาดอำเภอกุมภวาปีนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะแล้วนะครับ มื้อนี้พวกชาแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดอำเภอกุมภวาปีนะท่านผู้ชมนะครับ โอ้ นะครับ ของอยู่ของกินมากมายก่ายกองนะครับ ตลาดนี้นะครับ พี่น้องเอ๋ย มันจะเจ็บป่วยไข้ผอมโซให้หายป่วย ฝูงหมู่ซุมพยาธิฮ้ายให้หนีเว้นห่างไกล แม้จะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่น ขายของอยู่ขายของกิน ก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาด เงินบาทแบงค์ให้โฮมเข้าเจ้าสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านที่ท่านรับชมช่องดำรง ชาแนล98 นะครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะมาเที่ยวมาชมนะครับ ตลาดนะครับ ซึ่งเป็นตลาดสดของอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ นะครับ
เขาเห็นคนไปบอกดอก ขนาดเห็นคนหิ้วไป
ครับ มึงดู
เห็นคนหิ้วไป
ปลาแคลเซียม แคลเซียมนะครับ พี่น้อง
จ้ะ แม่น
นั่นครับ แคลเซียมนะครับ ปลาพวกนี้นะครับ
โลเดียว
โอ้ ครับ โอ้ โทษ โทษ ใหม่ๆ เลยพี่น้อง ไอ้ปลานะครับ ขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆ เลยพี่น้องนะครับ ครับ